โอ้
26ค่ะ
โอ้โห
26
18แล้วครับ
อ่ะ18เนาะ
19
พี่ปองตอบ19นะคะ
19
ผม24ฮะ
อ่า
เฮ้ยเอ้ยได้26เอ้ยตอบ26ไม่รู้ว่าเอ้ยเหนื่อย
อ่ะข้อนี้นั้นมีทั้งหมด
สวัสดีครับ สวัสดีประชาชนชาว POPมั้ยอีกแล้วครับผมวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ ช่องหลายๆช่องแบบนี้นะครับก็แสดงว่าจะมีการแข่งกันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นนะครับต้องขอต้อนรับนะครับ น้องวินนี่และน้องปันปันยียีจาก LABO
เย้
ปันปัน
สวัสดีค่ะ
ผมเป็น FC ครับผมโดนน้องเขาตกตั้งแต่ตอนเพลงสวัสดีครับกินอะไรยังครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชิญต้อนรับคุณพัดกับคุณตองวงอีส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเล็กน้อยก่อนแข่งนะครับผมรู้สึกว่าอะไรนะ จะเป็นคุณวินนี่นี่จะเป็นศิลปินเบอร์แรกจากโปรเจกต์อะไรนะครับ
Hypothesis Lab Test ครับ
มันเป็นยังไงครับ
มันคือเหมือนให้ศิลปินหน้าใหม่มาปล่อยเพลงกับค่าย LABO
ครับ
เป็นแนวทดลองครับว่าแบบเราอยากเติมเต็มระบบนิเวศของเพลงไทยให้มันเต็มระบบนิเวศนะฮะ
ครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าคนเหงาวงเล็บหนึ่ง
คนเหงาครับใช่
ฉันฟังเพลงรักทุกวัน
คนเหงาเป็นไงครับทำไมถึงชื่อเพลงนี้ครับ
เหงาครับ
เพราะเหงา
ใช่ครับ
เยี่ยม
ผมเหงาจริงๆผมเหงามาก
ส่วนน้องปันปันยียีก็เพิ่งมีซิงเกิลล่าสุดนะครับผม ชื่อเพลงว่า
คนเหงาค่ะ
ไม่ใช่
เนี่ย LABO มันต้องเป็นคนแบบนี้
ชื่อเพลงเทพซ่าค่ะ
เป็นแนวเพลงอะไรครับ
แนวแบบอย่างนั้นนะคะ ไม่รู้อะ
แบบของปันปันยียีอะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับลองไปฟังน้องเขาเองนะครับผมมันเป็นสไตล์เฉพาะตัวของน้องเขามากๆนะครับผมเอาสัมภาษณ์วงเอลต่อครับผม
วงอะไรนะครับพี่วงเอลอ่ะครับ
วงอีสวงอีส
วงอีสครับพี่
ขอโทษขอโทษขอโทษวงอีสครับผมซิงเกิลล่าสุดชื่อเพลงว่าอะไรครับ
เพื่อนที่ยังรักเธอครับ
เป็นเพลงแนวอะไรยังไงแบบไหนครับผม
หมายถึงดนตรีหรือเนื้อเพลงครับพี่
ดนตรีครับ
ดนตรีเป็นเพลงช้าแล้วก็เป็นเพลงป๊อปนะครับ
ครับผมเนื้อเพลงนี่เป็นยังไงครับพูดถึงอะไร
เกี่ยวกับว่าให้พัดตอบดีกว่าครับ
ก็เนื้อเพลงก็ไปเกี่ยวกับว่าเหมือนเป็นแฟนกันแล้วก็แบบว่าลดความสัมพันธ์เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าไม่ได้อยากเลิกกันแบบเลิกคบกันไปเป็นเพื่อนกันได้ไหมอะไรแบบเนี้ยครับฝ่ายก็รู้สึกว่าก็ยอมก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วแบบเพื่อนที่เขาว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
แต่ฟังแค่นี้ก็เศร้าแล้วฮะ
นั่นน่ะสิเราเข้าสู่ความบันเทิงดีกว่าครับครีเอทีฟครับวันนี้ครับผมชีบิววันนี้มีอะไรให้พวกเราเล่นกันครับ
โอเคนะคะ วันนี้เราจะให้เล่นเกมที่มีชื่อว่าเกมจับผิดเพลงค่ะ โดยเราจะแบ่งเป็นมินิเกมย่อยๆ 2 เกมด้วยกันจะให้แข่งกันเป็นทีม ให้เล่นเกมสะสมคะแนนไปจนจบเกมสุดท้ายทีมไหนได้คะแนนเยอะสุดก็ชนะไปเลยค่ะ
อันนี้เอ้ยต้องช่วยพี่แล้วล่ะ
พี่ปองเราเหลือกัน2 คน
แล้วโต้
ครับ
โต้ไปไหนครับ
อ๋อนี่อ๋อโต้ตอนนี้นะครับก็จะไม่เห็นกันอีกสักพักหนึ่งครับเนื่องจากว่าโต้ติดโควิดครับผม
รักษาตัวอยู่
ต้องไปรักษาตัวนะครับช่วงนี้ก็จะเหลือแค่ผมปองกับหนูเอ้ยนะครับ
นี่ก็แพ้สิครับ
โอ้โห
พูดแล้วมันขึ้น
ก็ปกติก็แพ้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติ3 คนก็แพ้ค่ะ
ผมว่าเขาสมควรมาทำงานออฟฟิศเรามากเลย ย้ายค่ายไหม
มาอยู่ค่ายอะไร POPมั้ย เอนเตอร์เทนเมนต์
กติกาเกมที่ 1 เพลงนี้เนื้อผิดตรงไหน ทีมงานจะมีเนื้อเพลงมีชื่อเพลงมาให้และมีจุดที่เนื้อเพลงผิดอยู่ให้ช่วยกันเป็นทีมบอกจุดที่ผิดและคำที่ถูกให้ครบทุกคำ ถูกหมดได้2คะแนนถูกไม่ครบ1คะแนนและไม่ถูกเลยได้0คะแนนค่ะ
พร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะให้ใครก่อนดีพี่ปอง
เฮ้ยเราก็ให้ค่ายที่มีสุภาพสตรีเริ่มก่อน
โอเคงั้นเป็น LABO LOVEiS แล้วก็ POPมั้ยนะคะ
ครับ
โอเคเกมที่1ค่ะข้อแรก
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
พี่วินปันว่ามันผิดตรงชื่อวง
ไม่ใช่
ชื่อวง
ชื่อเพลง
อ๋อ ว่าอยาก
เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยพูดบอกเธอออกไปแต่อีก มุมหนึ่งของหัวใจไม่เคยพูดเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลยอะ
เรื่องบางอย่างฉันอาจไม่เคยฉันอาจ
มันคือท่อนเดียวกันปะ
พูดบอกเธอออกไปปะวะ
พูดบอกไปกับเธอหรือเปล่า
พูดบอกเธอออกไปแต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจไม่เคยพูดเลย
มีคำไหนที่อยากจะแก้บ้าง
เรื่องบางอย่างครับ
เป็นเรื่องบางอย่าง
ฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไปครับผม
ลุยเลยพี่วินปันเอาใจช่วย
พี่เบงช่วยดิพี่ช่วยเลย
ถามไม่ได้อีก
แต่อีกอะไรวะแต่อีก
นิดเดียว
แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจครับ
โอเค
ไม่เคยพูด
ครบแล้วนะ
ครบแล้วครับ
คำตอบคือ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ถูกต้อง
สุดยอดค่ะ
ต่อไปเป็นของ Love Is
ข้อต่อไป
เรื่องที่เธอนั้นคอยอันนี้มันอันไหนฮะเนี่ยอันแรกอันสอง ทุกครั้งที่เธอนั้น ต้อง
พัดลองร้องมาตั้งแต่ต้นหน่อยดิ
ทุกครั้งที่เธอนั้นคอยเอ้ยทุกครั้งที่คอยอะไรวะทุกครั้งที่เธอนั้นคอยส่งเสียงวะและทุกข้อความอันนี้คือท่อนเดียวกันไหมครับผมว่าผมผิดท่อนแล้วแหละ ทุกครั้งที่มือ
แล้วมันขึ้นเหมือนกันทุกท่อนนะ
ใช่มันเหมือนกันไปหมดเลยตอนนี้เรากำลังงงท่อนอยู่
อันนี้เป็นท่อนต่อจากท่อนที่ลองนะคะ
คนละท่อนแล้วพัด
ใช่เป็นท่อนต่อจากนั้น
ทุกครั้งที่เธอนั้นคอยส่งเสียงและทุกข้อความอ่ะ
บรรทัดสองที่เป็นดวงใจน่าจะเป็นหัวใจของฉันนะครับ
อันนี้เป็นหัวใจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จริงๆผมว่าบรรทัดแรกเหมือนมันถูกอยู่แล้วปะ
นี่แสดงว่าร้องผิดมาตลอดเลยเนี่ย แต่อันล่างถูกละอันบนนี่ครับ
สรุปว่ากี่จุดคะ
เอาแค่นี้ไม่ตองหรือยังไงดี
เอาแค่นี้ฮะ
แค่นี้นะคะ ผิดหนึ่งจุดเป็นคำตอบที่
โอ้
ค่ะ
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้ร้องเลยอ่ะแต่แบบไม่ได้จำอะไรเลยครับ
โอเค
ข้อ3อีเวนต์เหรอ
เชื่อรักทุกครั้งต้องมีมาฉันเชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันได้หนึ่งอันละเหมือนแค่ฝัน
เหมือนแค่ฝัน
เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยครับ
อันนี้พี่ต้องพึ่งเอ้ยเลยล่ะพี่นึกอะไรไม่ออกพี่นึกออกแต่ท่อนฮุกเขาเลย
เชื่อว่ารักทุกรักต้องมีเหตุการณ์เอ้ยใช่ป่าวะเอ้ยคุณคำนี้มากพี่ปอง
เชื่อรักทุกรักใช่ป่ะเฮ้ยพี่เชื่อเอ้ยเพราะพี่ดูแล้วพี่ว่าข้อนี้ขี้หมูขี้หมาเราก็ได้1คะแนนแล้ว
พี่ปองเราต้องโลภ
นี่แหละพี่ตามเอ้ยเลยเปลี่ยนจากคำว่าครั้งเป็นรักทั้งสองอันเลย
จริงเหรอสองอันเลยเหรอ
เออ
เอ้ยคุณอันเดียวด้วยนะ
อันไหน
เอ้ยขอเปลี่ยนครั้งอันที่สองอ่ะเป็นรักก่อน
อ่ะ
เชื่อว่ารักทุกครั้งต้องมีที่มาเฮ้ยมันใช่เหรอพี่ปองต้องมีที่มา
เฮ้ย
เชื่อว่ารักทุกครั้งต้องมีที่มามันแปลกๆอ่ะเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนอันแรกด้วยอ่ะฉันเลยเลยค่ะ
ผิด3จุดนะคะเป็นคำตอบที่
อุ้ย
เฮ้ย
รักที่แท้ว่ะ
รักที่แท้
โอเคค่ะ
โอเคอ้าวไปกันต่อข้อ4ครับผม
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมค่ะ
ท่อนไหนวะเนี่ย
ท่อนบิดหรือเปล่าใช่ไหมเขาเรียกท่อนบิดป่ะ
ยังจะจำเขาทำไม
มันมีแบบว่าแบบถูกหมดแล้วไม่ต้องแก้ไหมฮะ
มีค่ะ
ไอ้ข้างล่างน่าจะถูกแล้วเว้ย
เฮ้ยปันจำเมโลดี้ไม่ได้เลย
ที่ไอ้ข้างบนเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะแต่จำได้แต่ข้างล่าง
ถูกหมดแน่นอน
คือมันถูกอยู่แล้วเนี่ยเหรอ
เป็นไปได้นะ
ไม่แน่เขาอาจจะสับขา
ไม่รู้ว่าอันนี้ไม่รู้แต่ข้างล่างน่าจะถูกแล้วเว้ยไม่เปลี่ยนก็ได้ครับผมรู้สึกว่า
โอเค
แบบนี้มันสวย
perfect perfect
โอเค
สรุปว่าไม่มีผิดเลยนะคะเนื้อถูกทั้งหมดเอา
โอเค
ไม่เปลี่ยนนะคะ
ไม่เปลี่ยนครับ
เป็นคำตอบที่
นั่นไงยังจะจำ
นั่นไง
0ค่ะ LOVEiS ค่ะ
วงอีสครับวงอีส
โหท่อนไหนอะเนี่ยท่อนไหนครับเนี่ย
ท่อนไหนอะ
อันหลังก็น่าจะผิดป่ะครับกูไม่รู้เลยอะ
แต่นี่ก็ครับ
แต่นี่ก็ใช่ไหมคะ
แต่นี่ก็นานมาแล้วครับของคนจะกลับมาหากันครับ
เอาเลยตามสบายเลยไม่รู้เลยจริง
นี่
พอแล้วล่ะอย่าไปแก้เยอะเดี๋ยวผิด
โอเค
เท่านี้ฮะ
2จุดนะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โห
ได้ไปเลย2คะแนนนะคะตอนนี้นำนะคะ
ปันเราแพ้แล้วปัน
โอเค อ่ะรอบสุดท้ายของ POPมั้ย
เพลงอะไรอ่ะ
โอ้ถนัดเลยฮะถนัดเลยฮะเพลงนี้
โอ้เพลงเก่าอ่ะ
อ้าวอย่างนี้แล้วเข้าทางผมสิวะ
เข้าทางพี่ปอง
ไม่ได้ที่ขนลุกเลยพูดแบบนี้ขึ้นมาแล้วผิดนี่คือเสียหมาสุดๆหากความรักชื่นยังยืนแสนนานใจดวงนี้คงไม่แลกลานช้ำอ้าวมันก็ถูกหมดอยู่แล้วนี่
ถูกเหรอคะ
อันนี้ลืมแก้อะไรป่ะครับเนี่ย
ก็ไม่รู้อาจจะถูกหมดก็ได้
เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันถูกหมดอยู่แล้วอ่ะมันจะมีอยู่แค่อันเดียวที่ไม่แน่ใจคือแหลกลานเนี่ยคนเขาจะใช้กัน2อันที่สลับไปสลับมานะที่สังเกตก็คือแหลกรานกับแหลกลาน
แหลกราน
อาจจะไปผิดตรงคำว่ารานก็ได้
หมายถึงผิดแค่รอเรือรอลิงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ขนาดนั้นอะมันคงไม่ขนาดนั้นอ่ะเออเอาเป็นว่าไม่ผิดแล้วกัน
โอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้พลิกโผนะครับผมตอนนี้เป็นวงอีสกับ POPมั้ยนะครับคะแนนเท่ากันนะครับผม
กติกาเกมที่ 2 เพลงนี้มีเท่าไหร่ ทีมงานจะมีโจทย์เกี่ยวกับเพลงมาให้ ให้แต่ละคนแก้โจทย์ให้ถูกต้อง ตอบถูกได้คนละ1คะแนน ให้คะแนนเป็นคน รวมคะแนนเป็นทีมนะคะเกมนี้ และสามารถ search หาข้อมูลได้ค่ะ
เตรียมนะคะ
โอเค
ข้อแรก
มีคำว่าตกกี่ครั้ง
11ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไหวยังอ่ะ
ใช่อ่ะ
11นะคะ
10ครับผม
พี่ปองตอบ10นะคะ
11ค่ะ
10 10
10ครับ
โอเค
ขอตอบไปเป็น9ได้ไหมฮะ
9นะคะ9ทั้งคู่เลยป่ะ
ไอ้ตกน้ำตกเรือไอ้ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกตู้ตกโต๊ะตกเตียง
ตกสองเฮ้ย
10มาต้อง10 10 10 10 10ครับ10ครับ
10นะคะ
โอเค
โอเคมีทั้งหมด10คำค่ะ
เอ
โอเคโอเคโอเค
ให้ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำตกเครื่องบินตกโต๊ะตกเตียงตกตู้ตกสอบสอบตกให้เครื่องคบกันให้งู
ข้อต่อไปนะคะ
แมลงมีแมลงทั้งหมดกี่ชนิด
กี่ชนิดเลยเหรอสวยละ
8เปล่าวะ
ครับครับ
วินนี่ตอบกี่ชนิดคะ
ไม่ search ด้วยอ่ะร้องในใจ
โอ้โห
ผมก็ไม่ search นี่โชว์เก่าเหมือนกัน วินไม่ search ผมก็ไม่ search นึกในใจ8ชนิด
พี่ปอง8นะคะ
เออก็ตอบ8
วินนี่ตอบ7ใช่ไหมคะ
ปันตอบ5ปันตอบ5
โอเค คุณตองคุณพัดยังไงเอ่ย
ไม่นับได้7อ่ะ
เอา7 7ตามพัดฮะ7ตามพัด
โอ้โห
กดดันเลย
7ครับ
7นะคะ
เฮ้ย8 8 8 8 8 8 8 8
คุณพัดตอบ8นะคะ
8ครับ8ครับอีก8ครับ
แต่ว่าคุณตองตอบ7ไปแล้วนะคะโอเค
7ครับ
โอเค
เสียงแตกเว้ยเฮ้ย
คำตอบที่ถูกต้องคือ
ถูกข้องนะถูกข้อง
ถูกช่องคือ
โอเค มาลง
8 ชนิด
8 ชนิด
เพราะว่ามันเป็นเพลงแบบว่าคิดได้เร็วเลยไง เพราะว่ามันเป็นท่อนฮุกใช่ไหมเขามี4บรรทัดอ่ะฮุกเข้ามา2ครั้งก็คือ8ตัวไง ไม่ต้องนับยังได้เลยนี่
โอ้โห
อยู่ดีๆก็โชว์ขิงขึ้นมา
ไม่เคยได้ยินชัวร์
โอ้โห
เพลงใครวะกฎหมาย
โอ้
จดหมายลาจิ๋มสวยละ
อันนี้ต้อง search แบบจริงๆอ่ะ
คือท่อนไหนคะเนี่ย
ท่อนฮุกค่ะ
อ๋อแค่ท่อนฮุกเอานับตั้งแต่เลย
แล้วอะไรคือฮุก
ท่อนที่เขียนว่าเขียนจดหมายลาจิ
ใช่ไหม
ฮุกใช่
มี
24ค่ะมาต่อ24
24นะคะ
5 6
24
5
9 10
10
เฮ้ยทำไมนับได้25วะ
28ครับ
ผมรวมตัวไม้ยมกด้วยอ่ะ
เออใช่ป่ะมันต้องรวมป่ะ
ไมยมกไม่รวมนะคะไม่ได้รวมไมยมกไป
อ๋อไม่ได้รวมไมยมกเหรอครับ
24ครับผมตอบ24ครับ
24นะคะ
24ครับผม24เหมือนกันครับ
มันสุดยอดป่ะปัน
ทำไมได้25วะ
คุณตองตอบอะไร
26ครับ
26นะคะคุณตอง
ตองไม่เอาไมยมกนะตองไม่เอาไมยมกนะ
24
ตอนนี้มีตอบต่างอยู่คนเดียวคือคุณตองตอบ26คุณวินนี่20เท่าไหร่คะ
24
24นะคะ
โอ้ย6ตัว
เฮ้ยต้องถูกคนเดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะสุดยอด
เขียนจดหมายลาจิมแจ็คต้องแจวจุ๊บจุ๊บจิ้มจู่โจมแจ็คปุ๊บเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่เคยให้จวบจอยจนจบจริงๆแจ็คเจ็บใจจากจิมจิมจ้าแจ็คจึงอยากจะจบ ชิง
ข้อ4ค่ะพยางค์นะคะนับพยางค์
ท่อนแรป
โอ้โหท่อนแรปฤดูฝนเหรอ
ท่อนไหนวะเพราะฉันก็ไม่ได้พูดแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้าผิดเปิดมาเป็นพาราด็อก เอ้าผิดเพลง
เฮ้ยนับเป็นครึ่งนึงแล้วลืมอ่ะเริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะ
76ว่า
เท่าไหร่นะคะ
76เอ้ยเฮ้ยเกินแล้วเนี่ย
สุดท้ายไหมคะสุดท้ายไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เหมือนทำข้อสอบกันเลยอ่ะคุณวินนี่76นะคะ
โอ้งงแล้ว
76
2 3
76ครับ
76ครับ
76นะคะ
76นี่ก็ว่า76 ไม่เปล่าวะ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วตามเลย76ไม่ใช้สมองแล้ว
77ค่ะ77ค่ะ77
เฮ้ยแปลก77คำตอบที่ถูกต้องคือ
77
ค่ะ
โอ้
สุดยอด แต่ไม่สามารถนับได้จริงๆอะ
เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าทุกๆวันมีแต่เธอก็รู้ไม่รู้ว่าเธอก็รู้ก็ได้บนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันแต่ในว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงจะได้คิดจะเป็นยังไงเวลานั้นไปเท่าไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใส
มา
คำว่ารักกี่ภาษาเพลงมากมายของคุณบี้สุกฤษฎิ์นะคะ
โอ้โห
ไม่
เดินเดินบอกไอ้นี่เจอมาเจอเจอเจอเน
มีกี่ภาษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่รวมไทยนะคะ
ยากแล้ว
12ป่ะครับ
13ค่ะ13ปันตอบ12
เออก็ตอบ13เหมือนกัน
อุ้ยแต่ละคน เออ โอ้โอ้ 1 2 3เอ้า13
ไม่ผมได้แค่8
ตกลงไป13หมดเลยนะคะทุกคน
ผม8แล้วครับผมขอเดานอกรีด
ได้คุณพัดเอากี่คำดีคะ
13ครับ
13นะคะคุณวินนี่
ครึ่งเลยนะคะ
เท่าไหร่คะ
อาจารย์ตอบ13
13เท่าเนาะโอเคมี8กับ13นะคะตอนนี้
ครึ่งเลยอะ
อ่ะที่ถูกคือ
โอ้
13นะคะ
I love you 我爱你 Ich liebe dich je t'aime Te amo te quiero 사랑해요 君を愛してる จิตพาเดบอนรังโงอโมตึยองอัสกาเรยาวาสลีบลีอู
ข้อสุดท้ายค่ะ
ใจเย็นสระอา
แพนเค้ก
ท่อนแรปด้วยเหรอท่อนแรปคือท่อนไหนอะ
หน้าชาขาชา
อ๋อ
26ค่ะ
26
18นะครับ
18เนาะ
19
พี่ปองตอบ19นะคะ
19
ผม24ฮะ
เฮ้ยคุณตอง24นะคะ
เฮ้ยเอ้ยได้26เอ้ยตอบ26ไม่รู้ว่าเอ้ยเหนื่อย
อ่ะโอเคคุณวินนี่ตอบ26พี่ปิงปองตอบ19เอ้ยตอบ26ปันปันตอบ26นะคะคุณตองตอบ24คุณพัดตอบ18แต่บอกเลยว่าข้อนี้นั้นมีทั้งหมด22ตัว
ผิดทุกคน
พี่ปิงปองใกล้เคียงมากพี่ปิงปองตอบ19
หน้าชาปากชาขาชาไอ้นั่นก็ชาแม้แต่บรอดก็วัดไม่ได้ตั้งแต่มีเธอนั้นเดินเข้ามาอยู่หัวใจอยู่เต้นเป็นชิ้นในแก่นก็เกินเยียวยาก็เธอนั้นน่ารักที่สุดน่ารักเป็นหนึ่งในพันสุดท้ายแค่เธอขวาซ้ายขวาแค่เธอเดินมาแทบลืมหายใจแค่อยากจะทักแต่ก็ต้องทุกข์ก็เพราะไม่รู้ต้องเริ่มไงน้ำแข็งก็ทีละนิดความเย็นออกฤทธิ์ภายในหัวใจชามันไปทุกส่วนทุกอวัยวะในร่างกาย
ไม่น่าเชื่ออยู่ดีๆ POPมั้ยก็ชนะกับชาวบ้านนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับขอบคุณนะครับผมทั้งศิลปินจากทาง LABO และ LOVEiS นะครับก็ให้ฝากผลงานกันเลยนะครับเริ่มจากปันปันยียีเลยนะครับ
ก็ฝากผลงานเพลงที่เพิ่งปล่อยไปค่ะเป็นเพลงเทพซ่าค่ะแล้วก็มีโฆษณาละครภาพยนตร์ที่ต้องดูตอนดึกๆนะคะ
ครับ
หมายถึงว่าหนูต้องไปดู
โอเค very good สมกับที่ผมติดตามน้องปันปันมาโดยตลอดต้องแนวนี้ครับผมคุณวินนี่ครับคุณวิน
ครับฝากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปครับผมเพลงคนเหงาครับผม
ครับผม
ครับที่ช่องทาง LABO นะครับแล้วก็ฝากช่องทางติดตามของผมด้วยครับผมเป็น WYNY ครับผมทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยครับ
ร้องซะหน่อยไหมร้องซะหน่อยไหม
ร้องไห้
<laughs> โอเคไปวงอีสเลย
ได้โอเค
ครับผม
ฉันฟังเพลงรักทุกวัน ฟังวนเพลงเดียวซ้ำๆเฝ้ารอเธอทุกคืนวันก็จบที่เดิมทุกครั้ง ครับ
ต่อวงอีสเลยครับผม
ครับก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ครับชื่อเพลงเพื่อนที่ยังรักเธอครับก็ติดตามได้ใน channel ของ Love East ได้เลยครับผมทุกช่องทางที่สามารถ search ได้ครับ
ครับผม ร้องให้ฟังจิ๋มหนึ่ง
ตั้งแต่ทำเพลงมาผมยังไม่เคยร้องเพลงนี้เลยครับ
เอา
อัดทีเดียวเราก็ไม่ได้ร้องอีกเลย
เฮ้ยผมเข้าใจเรื่องแบบนี้
<laughs>
ผมก็เป็น
เพื่อนกันเขาทำยังไง ถ้าวันนี้อยากกอดเหมือนเพื่อนได้ไหม บอกให้รู้ที แต่จับมือเธอยิ่งทุกครั้งยิ่งบอกคิดถึงเธอซ้ำๆยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อย่างนี้ ที่เหลือไปฟังใน YouTube เอานะครับ
ครับผมก็หลายคนอาจจะสงสัยบอกว่าให้ทุกคนร้องให้ฟังคนละนิดคนละหน่อยเราไม่ขอปันปันยียีร้องให้ฟังเพราะว่าปันปันยียีเป็นเพลงพิเศษครับคุณต้องไปติดตามน้องเขาเองครับผมแล้วเดี๋ยวคุณจะโดนน้องตกเหมือนเช่นผมนะครับ <laughs> อ้าวสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับผม LABO นะครับปันปันยียีแล้วก็คุณ วินนี่นะครับจากค่าย LABO นะครับแล้วก็วง East นะครับค่าย Love East นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะมาเล่นอะไรกันนะครับแล้วก็ศิลปินท่านใดนะครับจะมาเล่นสนุกกับเราบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Love East LABO และ POPมั้ย ลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Popมั้ย.